สวัสดีพี่น้องครับผมตอนนี้เราได้เริ่มทำการเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะไหว้บวงสรวงก่อนที่เราจะทำการ ไปถ่ายหนังครับ เดินกองวันแรกนะครับ วันนี้ หนังสั้นครับพี่น้องหนังสั้นจากบ้านศรีวิไลเรานะครับ คือ หนังที่มีชื่อเรื่องว่ากตัญญูครับ
หมอนมาตั้ง
เจ้าเบื้องอ้ายข่อยพี่น้องเอ้ยย่างคือคนเมานี่ล่ะ <laughs> นี่ครับกำลังเตรียมนะครับ คุณพ่อสมัยนะครับกำลังเตรียมงานอยู่ เตรียมเครื่องบวงสรวงนั่นแหละครับนี่ กลางทุ่งนากลางทุ่งเลย นะครับ ส่วนทาง ด้านในก็จะเป็นการ แต่งตัวของนักแสดงเรา ได้พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องเบื้องหลังเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่โพ้น สวัสดีครับ เพิ่น กำลังแต่งตัวกันนะครับ นี่นะครับตัดมาทางนี้ก็กำลังเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะไหว้บวงสรวงเนาะ นี่นะครับพ่อก็เตรียมของแล้วแล้วแม่นบ่ครับพ่อนี่ เหลือตั้งแต่
พวงมาลัย
อ๋อเหลือพวงมาลัยนะครับ
บูชา
เตรียมไว้แล้วครับเหลือพวงมาลัยเพื่อที่จะมาบูชาพระ นะครับ
จะลงมาเที่ยวนี่ครอบอันนี้ต่างหาก
เดี๋ยวก่อนจะถึงเวลาเฮาสิพาพี่น้องเฮามาเลาะเบิง สถานที่ ที่จะกลับมารุ่งเรืองอีกในไม่ช้านี้นะครับ นี่คือเวทีของ นอนนาคาเฟ่นะครับ เมื่อก่อนนี้จะ เป็นเวทีที่ใหญ่มาก เป็นเวทีทำการแสดงของอาจารย์นะครับ พี่น้องผู้ที่มาแวะมากินข้าวกินน้ำ นำนี่ ก็สิได้มาเบิงนักร้องศิลปิน หลากหลาย ท่านนะครับ ที่มีชื่อเสียง มากมาย นี่แหละครับมา สมัย5-6 ปีขึ้นหลังไปให้ว่าต่อไป แต่ว่าตอนนี้ก็ เจอ สภาพ ของน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมแล้วก็ พิษของโควิดด้วยนะครับ ก็เลยเป็นสภาพนี้ให้ว่าต่อไป มีแต่ห้างแตนแล้วทั้งถึงห้างแตนห้างต่อเดี๋ยวจะไอแดงขึ้นไปลองให้เพียงอยู่ไอ้
นะ
ขึ้นไปจัดการดู
ว้ายลงมาตาโปลก
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นมุมฝั่งนี้นะครับ เป็นสาป่าได้นี่ สาใหญ่พร้อม
โอ้ยแม่ตะเคียนอยู่ไงเป็นยังไงเนาะ ร้านบ่มีเงินตัดสุดที่เนี่ยสุดถึงเตารีดแล้วนี่
เออ
เอาหลาย
<laughs>
สองสามจุดโลด
โอ้ยขอเอาเลยพ่อ ให้ผมนำหน่อยเด้อ เอาจัก สามตัวตรงๆนะพ่อเนาะ
ตอนพ่อมานอนอยู่นี่
ครับ
ตอนสั่งเปิด ที่แรกๆมานอนเฝ้า
ครับ
บ่มีผู้อยู่ เจ้าที่
อืม
ที่เป็นหลวงจีน เป็นคนจีน
อ๋อครับ
นุ่งชุดจีน
ครับ
นุ่งผ้าชุดจีนผืน สีเทาไหมครับ
ครับ
เบิดทั้งเสื้อทั้งกางเกงสีเทา
อืม
มาที่นี่มา อยู่หลังนั่นน่ะมา ในความฝันน่ะ
ครับ
เป็นประตูบ้านประตูเมืองไหม อันบานไม้แผ่นเดียวไหมบานหนาๆไหม
ครับ ครับ
สองบาน มาเปิดบืดออก แล้วก็บอกเลขพ่อ มาเปิดบืดออก บอกว่าเลขที่ออกนี่
ครับ
พอดีมาออกเลขบ้าน
อืม
มาออกเลขบ้านนี่ เลขบ้านของนนนาคาเฟ่
อืม
แล้วพอดีมาเข้าความฝันร้านนี่ ว่ามันตะเคียนอยู่นี่เพิ่นอยากขึ้
ครับ ครับ
นมา แต่แล้วก็ เอาขึ้นมาได้เป็นบางส่วน
อ๋อก็เลยได้ต้องมาขุดอันนี้แม่นบ่ครับพ่อ
ขุดนี่ล่ะขุดขึ้นมา
ครับ
ดินที่ขุดขึ้นทั้งเบิดจนว่าเป็นดินลักษณะนี่ล่ะ
ครับ
ตะกี้มันเป็นไร่นาครับเป็นไร่นาโดยที่เฮ็ดนาได้เลย
ครับ เออป๊าด
เนี่ยดินเอาออกจากนี้ทั้งเบิดเป็นดินออกจากนี้
เอาให้พี่น้องเบิ่งครับนี่
แมคโครสองคัน
จักเลิกบ่เลิกเด้อนี่
มากอดแมคโครกอดดึงแมคโครสองคันแมคโครกอดดึงอยู่พุ่นน่ะ
พุด
ลำต้นของเพิ่นเนี่ยลำตัวเพิ่นสิถอดยาวมาพี่เด้ ถอดยาวมาฮอดพี่
โอ้พี่
บัดทีนี้เวลาแมคโครกอดดึงสิดึงขึ้นสะเทือนมาฮอดพี่เลย
อ๋อครับ
สะเทือนดินสะเทือนบ่สามารถเอาขึ้นได้ เอาขึ้นได้แต่บางส่วนพวกกิ่งก้านที่เป็น
อ๋อ
คัน ภาษาบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เพิ่นเกิดว่าอิหยังเกิดเป็นฟอสซิลนะ
ครับครับ
เป็นจากไม้กลายเป็นหินจังซี่นะ
ครับ อ๋อที่อยู่ที่
ได้ย่างไปเบิ่งบ่ที่เป็นเพชร
เบิ่งแล้วครับพ่อ
จนเป็นเพชรเป็นระยิบระยับขึ้นเลย
ครับ ครับผมไปเบิ่งอยู่
อยู่ตรงนั้น
เห็นอยู่ครับเว้ามาแล้วก็ขนคิงลุกอยู่
เอาขึ้นมาที่แรกที่เป็น สีทอง
อืม
สีทองนวลๆสีทองนวลๆแล้วก็เข้าไปจับเนี่ยเป็นนิ่มๆ
ครับ ครับ
เป็นนิ่มๆเลยเข้าไปจับเนี่ย เพราะถ้ามันเนี่ยกลายเป็นถือ ดินฟ้าอากาศก็กลายเป็นลักษณะแข็งเป็นหินเลย
ครับ จากไม้กลายเป็นหิน
จากไม้กลายเป็นหินนะนี่เห็นโดยชัดเจน
ครับ อืม
ถ้าบ่เชื่อก็ บ่น่าจะลบหลู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าที่ผมมาอยู่นี่ผมก็ฝันเห็น
ครับ
สังเกต
อ๋อแสดงว่าเอาเพิ่นขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงปลายแม่นบ่อัน
งาพวกงา
อ๋อพวกงาซื่อๆแม่นบ่ครับ
พวกงาครับเศษงาครับเอาขึ้น
แต่ว่าอันนี้ก็ยังอยู่คือเก่าแม่นบ่ครับเอาขึ้นบ่ได้อ๋อ
ยัง ตอนเอาขึ้นนี่ ตอนขุดเพิ่นนี่น้ำมันสิออกน้ำสิออกมาเลย
อืม
ออกมาขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาโดยที่ว่าคนนี่บ่สามารถมุดท่านดันน้ำลงไปได้
ครับ
น้ำทางขึ้นมาให้เก่า นี่มันเป็น
ผมเคยได้ยินอาจารย์ว่าเลิก โอ้บ่หลายสิบเมตรเลยบ่
โอ้หลายหลาย แมคโครถอดสองคัน
ครับ โอ้ถ้าแมคโครได้ถอดสองคันนี่บ่ธรรมดาล่ะ เลิก
ถ้าขึ้นได้ต้องใช้ทุนมหาศาล
ครับ
ถ้าเพิ่นอยากขึ้นมาอยู่ก็ต้องใช้ทุน
อืม ถ้าส่ำนี้ก็ถือว่าแม่เพิ่นขึ้นมาแล้วล่ะเนาะครับ
ก็เลยได้เอาบูชาเพิ่น
ครับพู้นพี่น้อง เป็น ศาลของแม่ตะเคียนวังแดงแน่เนาะครับเพาะ
แม่ตะเคียนวังแดงครับ
ครับ
ตรงแม่น้ำซีหม่องซีลงเข้ามาเนี่ยก็เป็นวังแดง
ครับ อ๋อเป็นวังแดง
อยู่ มันก็มีที่มาที่ไปแต่ว่า
ครับ
จุดว่าจุดวังแดง
อืม
วังแดงแล้วก็วังเกิ้ง
ครับ
ที่มาที่ไปของบ้านเกิ้งก็คือมาจากวังเกิ้ง
อ๋อครับผม
เป็นหินก้อนใหญ่ เป็นหินก้อนใหญ่ตรงวังเกิ้งอยู่ตรงวัดป่าอศิรวาท
ครับ
เกาะเกิ้งนะเพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่างั้น
อืม ก็เลยได้เป็นบ้านเกิ้ง
ครับบ้านเกิ้ง
อืม
เดิมที่แล้วบรรพบุรุษที่เพิ่นย้ายมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดมาตั้งรกรากอยู่ บ้านลาด แถวบ้านซ่องนางใหญ่บัดทีนี้เพิ่นก็เลย มาหาอยู่หากินนำแม่น้ำซี
ครับ
เพิ่นก็เลยมาเห็นภูมิ เขาเอิ้นว่าภูมิสถานที่บ่
ครับครับประมาณนั้นครับอา
ภูมิทัศน์ สถานที่ บริเวณเป็นตาอยู่ตาอาศัยเพิ่นก็เลย
ครับ เป็นตาอยู่อ๋อ
ปักรกรากอยู่ตรงจุดนั้นก็เลยออกแม่แพร่ลูกออกมา
อืม ครับ
ตระกูลที่มาอยู่กับตระกูล ปุไทยเรื่องอุทาทิพย์ ปุไทยเรื่อง ปุไทยเรื่องอันปัญญา
ครับ
เพิ่นมาจากพุ่นล่ะสุมมาศ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
อืมผู้เพิ่นมาเริ่มมาอยู่ตั้งแต่ก่อนหมู่แม่นบ่ครับ
มา อยู่ นี่มาอยู่ทำการประมงเพิ่นมาหาอยู่หากินนี่ เพิ่นก็เลย หาปลาอยู่ในแม่น้ำที่เพิ่นมุดลงไปไปพ้อหิน
ครับ
เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหินก้อนบักใหญ่อยู่ในวังหัน
อื ม ครับ
เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านเกิ้ง
มันเกิ้งมันเกิ้งพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวบ้านเราก็อีเกิ้ง
อีเกิ้งเพิ่นเลยตั้งชื่อว่าบ้านเกิ้ง
ครับ อ๋อนี่คือที่มาครับ
นั่นล่ะที่มาที่ไป แล้วว่าที่นี่ตอนตรงวัดป่าศิลวาสเนี่ยถ้าตอนพ่อเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
เพิ่งจะขาดใหม่ๆ
อืม
เป็นหอมน้ำขาดเป็นหอมไปดิของวัด เพิ่นเอิ้นว่าซี่หลงเนาะ
ครับครับ
นั่นล่ะ ขาดเป็นหอมไป บัดที่นี่ตำบลเกิ้งเนี่ยตะกี้ตำบลเกิ้งตำบลลาด ตำบล เกิ้งเนี่ยทอดยาวไปฮอดตำบลลาด
ครับ
ตำบลลาดพัฒนาที่มาแบ่งแยกออกจากตำบลเกิ้ง
อืม
สมัยพ่อใหญ่กำนันคำอุทาทิพย์ก็เป็นพ่อเฒ่าผมนี่ล่ะ
ครับ ครับ
มันแบ่งแยกออกไปก็เลยเป็นตำบลลาดพัฒนาเป็นมี 19หมู่บ้าน
อืม อืม
นะครับ อันนี้ก็14ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็น15 16หมู่บ้านอยู่ตำบลเกื้องเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นสีแบ่งแยก
โอ้แสดงว่า
นี่แหละคือที่มาที่ไป
ใหญ่ครับ
บัดที่นี่ คำว่าบ้านเกื้องตำบลเกื้อง ที่มาที่ไปพวกลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนี่ย ก็สิบ่ฮู้ว่าบ้านเกื้องเกื้องคืออิหยัง
ครับ
แต่ว่ามันก็มีประวัติอยู่ คำว่าเกื้องอีเกื้องพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ครับ
ผู้ใดเป็นผู้พบพ้อพบเห็นเพิ่นก็ต้องเฮ็ด พุทธประวัติเป็นเขาเอิ้นว่า
อืม
พิพิธภัณฑ์จำลอง
ครับ
เนาะ
ครับ
ผมก็เลยเข้าประชุมปรึกษาหารือกันกับ การโรงแรมการท่องเที่ยวมหาสารคามที่มอใหม่ ได้ปรึกษาหารือกันผมเข้าร่วมประชุมอยู่ที่ ราชภัฏมอใหม่นั่น อยู่2รอบ
อืม
อยู่มอนั่นการโรงแรมการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่หลังสูงนะกลางถนน
ครับ
เข้าไปอยู่2มื้อผมก็เลยได้นำเสนอ กับ
อืม
คณะท่องเที่ยว
ครับพ่อ
ประธานคณะการท่องเที่ยว จังหวัดมหาสารคามว่า ที่มาที่ไปของอีเกื้องในเฮาก็สิได้เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ยนวิถี ก็เลยนำเสนอเพิ่นว่าคำว่าอีเกื้องบ้านเกื้องตำบลเกื้อง มันเป็นจังไดอยู่ไส ก็เลยผมเลยนำเสนอการท่องเที่ยวว่าอยากจะให้สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์จำลองขึ้น
อืม
ปั้นอีเกื้องใหญ่
ครับ
แล้วก็จารึกไว้พุทธประวัติจารึกไว้ ให้ พวกลูกหลานเกิดใหม่ในรุ่นคำว่าอีเกื้องให้ไปเขาวัดตะกสิวัตรก็เกื้องนี่ก็เขาไปเบิ่งตัวนี้แหละคือที่มาที่ไป
อ๋อครับ
ให้มันเชื่อมโยงกัน
ครับ
นะครับบ่ให้มันสูญหาย
อืมเพื่อลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นสิได้รู้เนาะพ่อเนาะ
ลูกหลานเกิดใหม่ในรุ่นหรือว่าคณะนิสิตนักศึกษามนุษยศาสตร์
ครับ
คณะอย่างต่างๆที่เพิ่น ลูกหลานกำลังเรียนอยู่เนี่ย
ครับ
มาศึกษาหาความรู้กับชุมชน เพิ่นก็สิได้ ไปเห็น พิพิธภัณฑ์ตรงนั้นเพิ่นก็สิได้
ครับ
เฮ็ดเป็น พุทธประวัติเป็นเรื่องเล่าในการในส่วนของวัฒนธรรมการท่องเที่ยว
อืม
มันก็สิอำนวยความสะดวกให้กับคณะลูกนักศึกษาก็สิได้เก็บข้อมูลรายละเอียด
ครับ ครับ
นะ นี่ก็คือที่มาที่ไป
อ๋อครับผม
ก็ยังอยู่เท่าเดี๋ยวนี้อีเกิงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ครับ อืมเดี๋ยวนี้ก็ยังยังแม่นบ่ครับพ่ออ๋อ
ยังครับ มันจะมีแหลมสงอกออกไปตรงซี่ใหญ่แล้วก็ซี่หลง
ครับ
ทราบว่าผมได้ไปคุยกันกับพระอาจารย์กมลเจ้าอาวาสวัดป่าศิริวัฒน์เกาะเกิง คือผมว่าผมได้นำเสนอไปแล้ว อย่างเฮ็ดพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นเพิ่นก็เลยว่า
ครับ
ทางวัดป่าศิลวาสได้เสนอโครงการเข้าไปกับ กรมชลประทานว่าสิเฮ็ดเป็น ทำนบเป็นฝาย ขุดเป็นฝายเป็นเปิดทางน้ำให้น้ำไหลเวียนคือเก่าแต่ว่าเป็นฝายเป็นทำนบเป็นทางเป็นถนนเป็นสะพานคอนกรีตเข้าไปแล้วเสร็จแล้วตัวนี้แล้วปุ๊บ
อ๋อครับ อ๋อเป็น ครับ
สิ่งที่ก่อสร้างเสร็จไปฮอดไสส่วนที่เหมาะสมในการเฮ็ดพิพิธภัณฑ์สิอยู่หม้องใด ก็สมควรจะอยู่หม้องใกล้ๆมอตะฟัง
ครับ
ให้มันชี้จุดไว้ตรงนั้นว่าเนี่ยคืออีเกิ้งอยู่หั่น
อ๋อครับ
นะก็เลยได้คุยกันไว้วางซี่กับพระอาจารย์
อื ม
เพิ่นนะเพิ่นก็รับทราบไปแล้ว
ครับ อ๋อ
เพราะว่าขณะนั้น ถ้าเฮาบ่เฮ็ดไว้ ถ้าเฮาบ่สร้างเติมไว้ต่อยอดไว้พวกลูกหลานเกิดมายีรุ่นก็สิบ่ฮู้
อ้อ ครับมันสิเลือนหายไปซื่อเนาะครับ
บ่ฮู้ก็สิบ่ฮู้เลย
ครับ
ก็เป็นแต่ปริศนาสงสัยกัน
ครับ
นะ ก็เลยนำเสนอเพิ่นวาจั่งซี้เพิ่นก็รับทราบไปเบิดแล้วทางการโรงแรมการท่องเที่ยว
อา ครับ อื มอ๋อถือว่า
เพิ่นรับทราบเบิดแล้ว
ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าเราสิได้เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ศึกษาเนาะพ่อเนาะ
แม่น อันไหนศึกษา
อื
ที่มาที่ไปก็จากบรรพบุรุษมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ม ครับ
บ้านเกิ้งตำบลเกิ้ง
อืมนี่คือที่ไปที่มาของคำว่า
แม่
บ้านเกิ้งตำบลเกิ้งนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อสมัยด้วยนะครับที่ให้ความรู้แก่ลูกหลานครับขอบคุณครับ
ครับ ให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามให้กดไลค์กดแชร์
อ่า ครับผม
นะครับในส่วนนี้ที่ พุทธประวัติของแต่ละหมู่บ้านของแต่ละชุมชนก็มี
ครับ
ภูมิบ้านภูมิที่ ที่ปกปักรักษาหลักบ้านหลักเมืองที่เพิ่นว่าเนาะครับ
อืมครับผม
ก็คือ ปีที่ผ่านมานะครับผมเคยฝันเห็นปู่ใหญ่ก็อยู่ตรงนี้แหละครับตรง
อืม ครับ
วัดป่าโนนสวรรค์นี่แหละครับผมฝันเห็นปู่ใหญ่
ครับ
เพิ่นใส่ <coughs> ใส่ชุดขาวเป็นชุดปกติขาวของชุดพระราชทานตั้งแต่สมัย บรรพบุรุษ
ครับ
เป็นนุ่งกางเกงครึ่งท่อนเป็นชุดขาว
อืม
เสื้อแขนกระบอก
ครับ
เป็นชุดพระราชทาน เพิ่นสิผิวขาวอมชมพู แล้วร่างสูงใหญ่นะครับ
อืม อ๋อ
ร่างสูงใหญ่ไปหาผม ผมก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
ครับ
นะครับเพิ่นก็ไปหาผมผมก็เลยได้กราบได้ไหว้เพิ่น
อืม
แล้วทีนี้พอผมมาเล่าเรื่องสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแล้ว พี่น้องเพิ่นก็ว่าปู่ใหญ่
อ๋อ
ผู้ใดฝันเห็นก็ว่า ทั้งท่านพระครูอยู่วัดป่าเนี่ย
ครับ
แม่นเพิ่นอีหลี
อืม
ผมเล่าสู่ชาวบ้านฟังว่ามีร่างทรงคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านครับคือเป็นผู้หญิงอยู่คุ้มกลางคุ้มหลักบ้านกลางบ้าน
ครับ
เพิ่นได้เข้าทรง เพิ่นก็ว่า ปู่ใหญ่นี่ เพิ่นได้นำหา ได้พบพ้อ องครักษ์หรือว่าทหาร
อ๋อ
องครักษ์เพิ่นแต่สมัยตะกี้ว่าซั่นว่า
ครับ
ก็คือพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ได้เป็นตั้งแต่สมัยตะกี้พ่อผู้ใหญ่ได้เป็นทหารองครักษ์
อืม
ปู่ใหญ่เพิ่น
ครับ
ว่าซั่นว่าพอมาผมก็ขนคิงลุกร่างทรงเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม ครับ อ๋อ
นะครับ พอตาเข้าพิธีเฮ็ดบุญกลางบ้านบุญใหญ่ประจำปีทุกปีร่างทรงคนนี้สิมักสิให้ผมนี่ กำธูปผมมาจุด จุดไว้แล้วก็ว่านับเบิ่ง
ครับ
คือตอนนั้นปู่เนี่ยเพิ่นเข้าทรงแล้ว นับบอกให้นับ นับออกมาก็ธูปได้เท่าใดก็คือได้เท่านั้นก็ นับว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวบ้านอยู่เพิ่นก็ซื้อตามหมายเลขธูป
อืม ครับ
บางเทื่อเพิ่นก็ให้นับข้าวต้ม
อ๋อ
หรือว่านับไข่จั่งซี้แหม
ครับ
เพิ่นสิบ่ให้ผู้อื่นนับ เพิ่นสิให้ผมนับนะ
อืมก็จะให้พ่อเป็นคนนับเนาะครับเนาะ
อันนี้คือเป็นที่มาที่ไป
ครับ
ของเมืองบ้านนะ
อ๋อ ครับ เอาขอบคุณที่พ่ออีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอบคุณคร
ความเชื่อนะครับ อันนี้ก็คือัเรื่องเล่าสู่พ่อสู่แม่สู่พี่น้องท่านผู้ชมให้ติดตามรับฟังให้รับทราบ
บ ครับ ครับ
ครับ อันนี้คือที่มาที่ไป ของบ้านเกิ้งเฮานะครับก็ขอให้กดไลค์กดัแชร์ติดตามนะครับ
อืม โอเคครับ ขอบคุณครับพ่อคร บ ครับ